ครับอยากให้พูดถึงเกมวันนี้นิดนึงครับ
ก็เป็นเกมที่ดีครับของทั้งสองทีมของทางตราดด้วยแล้วก็ของทางเราด้วย น้องๆของเราในทีมของเราเองนะครับสู้กันได้ดีแล้วก็ทีมตราดมาสู้กับเราอย่างเต็มที่และทำผลงานได้ดี ได้ดีมากๆเลยครับมันไม่เป็นงานยากของพวกเราเหมือนกันที่จะกว่าที่จะชนะได้เรา เหนื่อยครับผม
มันมองจากเกมที่แล้วได้ไหมครับเพราะว่าโอเคละเกมที่แล้วมีผู้เล่นไม่มีผู้เล่นอาจจะน้อยแล้วก็สู้นี้ตรงนี้มันเหมือนเป็นการปลดล็อกไหมครับ
มันเป็นการปลดล็อกหลายๆอย่างครับผมแบกรับภาระมานานอยู่แล้วผมแบกภาระมาทั้งในเรื่องของ ตั้งแต่การลงทะเบียนหรือว่าอะไรหลายๆอย่างตั้งแต่เรื่องปัญหาของทีม ถือว่าเป็นการปลดล็อกของผมในแมตช์นี้เหมือนกันครับแต่ว่าน้องๆทุกคนทำได้ดีตั้งแต่แมตช์ที่แล้วเราทำให้เห็นแล้วว่าพลังของเด็กนรกของเราเป็นยังไงครับผม
พูดถึงปีนี้นิดนึงเพราะว่า SAMUTPRAKAN ใช้ดาวรุ่งเยอะมากแล้วก็วันนี้ดาวรุ่งหลายคนก็เป็นสนามทำได้ดีตรงนี้อยากให้พูดถึงพัฒนาการนิดนึง
โอเคครับเด็กๆหลายคนทำได้ดีเพราะเราเก็บตัวด้วยกันเราฝึกซ้อมด้วยกันเราสร้างทีมสปิริตที่แข็งแรงถ้ามองเด็กๆทุกคนช่วยกันเล่นอย่าง สมเหตุสมผลแต่ว่ามีอยู่สิ่งบางอย่างที่อาจจะเป็นประสบการณ์ของพวกเขาเองที่ยังต้องปรับ อีกเยอะอยู่พอสมควรแต่สิ่งที่เราที่เรา happy อย่างนึงก็คือว่า เราสร้างเทรนด์หรือเราสร้างอะไรใหม่ๆให้กับวงการฟุตบอลไทยแน่นอนครับ
อันนี้อยากให้เท้าความนิดนึงไอเหตุผลของเกมที่แล้วที่ที่มีสามคนนี้คือมันเกิดอะไรขึ้นครับ
โอเคครับก็มันเป็นเรื่องของการลงทะเบียนของสโมสรนิดหน่อยครับผมได้พูดไปในไลฟ์สดของสโมสรแล้วแต่ว่าอันนี้เราต้องขอโทษแฟนๆบอลหรือว่าขอโทษทุกๆฝ่ายแล้วก็เราก็กลับมาทำหน้าที่ในแมตช์นี้ครับผม
วันนี้แฟนบอลเข้ามาให้กำลังใจล้นหลามแม้ว่าจะเป็นเกมแรกที่ย้ายจากบางพลีมาเล่นที่คัสตอมแต่ว่ายังยังมากันต่อเนื่องตรงนี้อยากให้พูดถึงแฟนบอลนิดนึงครับ
โอเคครับอยากฝากให้แฟนๆบอลมาชมพวกเรา มาร่วมชมเกมกับพวกเราสนุกแน่นอนผมเชื่ออย่างนั้นครับเราสู้กันจนยิบตาครับเราเล่นบอลในแบบที่ไม่หมดไม่จบไม่เลิกครับผม
อยากให้โค้ชพูดยกเครดิตหน่อยครับทั้งผู้ช่วยเองพี่หรือว่าน้องๆนักเตะเองอยากให้เครดิตเขามากน้อยแค่ไหน
ก็ ผมให้ทุกคนครับผมให้ทุกคนเพราะว่าเราสู้กันมาอย่างที่ผมบอกว่าผมต้องการสร้างทีมสปิริตให้สูงขึ้นในวงการฟุตบอลไทยแล้วก็ทีมของผมเองแล้วก็น้องๆทุกคนสตาฟทีมงานทุกคน โค้ชมิกโดยที่เป็นเพื่อนผมโค้ชเต่าผู้รักษาประตูรวมถึงสตาฟทีมงานคน kit man ต่างๆเองพี่ธงหรือเติมหรือเสือดาวเองแล้วก็ผู้จัดการทีมเราเองเราเราเราทำด้วยกันครับเราล้มเราล้มด้วยกันเราเจ็บเราเจ็บด้วยกันเราชนะชนะด้วยกันครับ
สามแต้มปลดล็อกนี้คิดว่ามันจะไปสู่นัดต่อไปเรื่อยๆแค่ไหน
ก็อย่างว่าครับฟุตบอลเป็นทัวร์นาเมนต์ลีกมันยาวระยะยาวแต่ว่า momentum of the game อาจจะเปลี่ยนไปสำหรับพวกเราครับผมขอบคุณครับ
ครับผม